ตื่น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  ตื่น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  ตื่น ตื่นเรามาตื่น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  ก็กันเป็นขบวนปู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 น เล่นด้วยกันเต้นด้วยกันร้องด้วยกันวาดด้วยกันสนุกด้วยกัน ฟัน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  ขบวนการฟันน้ำนม
แปรง แปรง แปรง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  แปรงฟัน แปรงฟันบน แปรงฟันล่าง แปรงข้างใน ใน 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 ในใหญ่ใหญ่ใหญ่ยา แปรงฟันกราม แปรงลิ้น ฮ่า กลิ่นหอมชื่นใจ คนเก่ง ต้อง แปรง แปรง แปรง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  แปรงฟัน สวัสดีค่ะน้องๆที่น่ารักทุกคนได้เวลามาสนุกกับพี่เอมและ เสียงดนตรี มาร้องเพลงด้วยกันนะคะ วัน นี้พี่เอมมี สระ มาให้รู้จัก น้องๆที่น่ารัก มาเพิ่มความคึกคักให้สระ ที่น่ารู้จัก สระ อะ กออะกะ คออะคะ คออะ คะ มาเล่นเติมคำที่ใช้สระอะกับพี่เอ็มกันดีกว่าค่ะช่วยกันตอบเสียงดังๆเลยนะคะ มี นี นี
ชะนี
ชะนี หิ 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 หิ
หิมะ
หิมะ บอม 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 บอม
ระบำ
ระบำ เล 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 เล
ทะเล
ทะเล ชะนี หนาวมีหิมะ มาเต้นระบำที่ทะเล คอยยังชั่วไม่หนาวแล้ว รอบตัวของเรามีสระอะเยอะแยะเลย ลองมองหาดูนะคะ
สวัสดีค่ะ น้องนิชาค่ะ ชอ นอ อะ ชนะ
ไม่ไหวแล้วค่ะ
ไม่ไหวแล้วเหมือนกัน
พี่ว่องไวสุดยอดไปเลย
ว่องไวสุดยอดไปเลย
กระต่ายชนะ กระต่ายขาเดียวของถนัดเลย อุ๊ย เพื่อนๆมาพอดี
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ เมื่อกี้พวกเราแข่งกันยืนขาเดียวค่ะ
กระต่ายชนะ กระต่ายชนะ กระต่ายชนะ
รู้แล้วครับ
รู้แล้วค่ะ เปลี่ยนเป็นแข่งอย่างอื่นบ้างได้ไหมคะ หนูอยากชนะบ้างอะ
ได้ได้แข่งอะไรดีล่ะพวกเรา
แข่งอะไรก็ได้ กระต่ายพร้อมชนะอยู่แล้ว
แข่งอะไรดีนะ
สวัสดีครับ น้องไตครับ ชนะคือ ผมเตะบอลแล้วไปชนะคนอื่นครับ หนูยืนอยู่กลางสนามแล้วเพื่อนเตะมาให้หนู เรามีคนบังประตูทีมเราไว้ครับ แล้ว ก็ผมก็เตะเข้าประตูแล้วทีมเราก็ชนะครับ ถ้าเราแพ้เราก็ต้องสู้ต่อไป เราอย่ายอมแพ้ อย่าถอยหลังครับ สวัสดีครับ ผมชื่อน้องโอมครับ ชนะคือผมเล่นกีฬาชนะ ผม ว่ายน้ำชนะเพื่อน
ผมเล่นเกมชนะ เพื่อน ผมขี่จักรยานฝันล้อชนะเพื่อน เวลาโอมชนะ ดีใจ สวัสดีค่ะน้องลิตเติ้ลค่ะ ชนะคือเวลาเราแข่งกีฬา เราได้ที่หนึ่งที่สองที่สามไม่ว่าจะได้ที่ไหนก็จะชนะค่ะ อย่างเช่นหนูแข่งกีฬาสี และหนูได้ที่สองค่ะ เราต้องตั้งใจแข่งค่ะ เราต้องฝึกค่ะ ถ้าไม่ฝึกเราก็จะแพ้ค่ะ ก็เราก็ไม่ต้องเสียใจครั้งหน้าก็ยังมีอีกค่ะ สวัสดีค่ะ น้องไบร์ทค่ะ ชนะคือ ทำให้ผู้อื่นแพ้ค่ะ เวลาหนูไปวิ่งแข่งกับเพื่อนและหนูชนะ หนูต้อง ฝึกฝน แล้วก็ต้องออกแรงนิดนึงค่ะ แล้วก็พยายามค่ะ
หนูรู้แล้วค่ะว่าจะแข่งอะไรดี
แข่งอะไรครับ
แข่งอะไรครับ
แข่งออกเสียงรอเรือให้ได้ยาวที่สุด
ได้เลยจัดไป
รอเรือสบายอยู่แล้ว
งั้นเริ่มเลยนะคะ 1 2 3
เย้ ชนะแล้ว ชนะแล้ว
เก่งมากเลยเพื่อน
โถแพ้อีกแล้วเรา
ฮ่า อย่าเสียใจไปน้องนุ่มนิ่ม
เวลาแข่งขันเราต้องประชันฝีมือ ตั้งใจ แข่งขัน สู้กันสุดกำลัง เก่งกว่าก็คือชนะ สู้ไม่ได้ก็คือแพ้ มีแพ้มีชนะ เป็นเรื่องธรรมดา ชนะ ก็ดีใจ แพ้ ก็ไม่เป็นไร สู้ต่อไป เราทำได้
หนูก็เข้าใจนะคะ แต่พอแพ้บ่อยๆ มันก็ เสียใจอ่ะ
Stop อย่าเสียใจ น้องรักรู้ไหม กว่าพี่จะยืนขาเดียวได้นานเนี่ย พี่ฝึกซ้อมมานานแค่ไหน
กว่าพี่จะกระดกลิ้นได้นาน พี่ก็ต้องฝึกเยอะมากนะครับ
จริงเหรอคะ
จริงสิ มา เดี๋ยวพี่จะบอกเคล็ดลับการทรงตัวขั้นกระต่ายเคลบให้
ได้เลยค่ะ หนูพร้อมฝึก ไม่ใช่เพราะอยากชนะ แต่หนูอยากจะเก่งอย่างพี่ๆบ้าง
ฝึกยืนขาเดียวเสร็จแล้ว พี่จะบอกเคล็ดลับการกระดกลิ้นให้
ศิษย์พร้อมค่ะท่านอาจารย์แหลมคม ท่านอาจารย์ว่องไว
รู้วิชาแล้วก็ต้องฝึกฝนทุกวันด้วยนะ
รู้วิชาแล้วก็ต้องฝึกฝนทุกวันด้วยนะ
ค่ะ ท่านอาจารย์
สระอะ สระอะ
สวัสดีครับ มาแล้ว พี่ก็มาแล้ว มาสนุกด้วยกัน คนเก่งในวันนี้คือ
ไอครับ
ไอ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  คนต่อไปครับ
ใบบัว
ใบบัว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 คนต่อไป
ปันนาค่ะ
ปันนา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 คนสุดท้ายครับ
ไอคิวครับ
ไอคิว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 เรามาร้องเพลง เรามาสนุกด้วยกัน สระในวันนี้คือ
สระอา
แล้วคำในสระอะมีอะไรบ้างครับ อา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 
มาลา
มาละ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 
กะทะ
กะทะกะทะกะทะ
กะทิ
กะทิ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  อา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 
กะบะ
กะบะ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  แล้วเด็กๆทางบ้านล่ะครับ มีคำอะไร แล้วมาร้องเพลงด้วยกันใหม่ bye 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 ครับ
อากาศดีๆ พี่หมีไปดำน้ำอยู่เฉยๆเลยเบื่อก็ออกไปหาความชุ่มฉ่ำแดดแรงนะของชอบไม่กลัวหรอกแค่ผิวคล้ำ เตรียมตัวให้พร้อม เอา1 2 3ดำลึกลงไปเจอแผนที่แปลกๆ เส้นทางสมบัติแน่ๆแต่คงไม่ง่ายเหมือนแจก ตื่นเต้นและดีใจขอให้ได้เจอเป็นคนแรก แต่เหนื่อยเหมือนจะไม่ไหวเลยให้เต่ายักษ์ช่วยแบก ดวงไม่ดีหลงกับพี่เต่าเพราะปลาไหลเลเซ อร์ เท่านั้นไม่พอยังเจอฉลามตัวใหญ่เวอร์ น้องๆซุปเปอร์ พี่มีอยู่นี่ครับ ดำหนีพวกสัตว์ดุร้ายสุดท้ายก็เลยต้องโดนกับดัก เด็กๆ ช่วยพี่มีด้วยครับ
ที่ผ่านมามีซุปเปอร์ฟันน้ำนมที่มาช่วยพี่หมีได้สำเร็จแล้วมากมาย และซุปเปอร์ฟันน้ำนมคนเก่งที่จะมาช่วยพี่หมีในวันนี้ก็คือ น้องไอคิวคิวคิว
ช่วยพี่มีด้วยครับ
พี่เมย์รอก่อนเดี๋ยวผมไปช่วยเองครับ
โอ้โห ฟังดูจากน้ำเสียงแล้วท่าทางมั่นใจสุดๆไปเลยนะครับ สไลด์ตัวลงมาแล้วก็กระโดดขึ้นไปบนพี่เต่าเด้งดึงเด้งดึง เรียบร้อยคราวนี้ก็พุ่งตัวเข้าไปในเขาวงกตลึกลับครับ ซึ่งเขาวงกตลึกลับของเรานะครับ มีภารกิจที่จะต้องทำก็คือ การตามหากุญแจสำหรับไขประตูเพื่อช่วยพี่หมีออกมาในด่านสุดท้ายครับ แต่กุญแจจะซ่อนอยู่ในกล่องไหนนั้น เป็นหน้าที่ของซุปเปอร์ฟันน้ำนมที่จะต้องหาให้เจอ จะใช่กล่องนี้หรือเปล่านะ ยังไม่ใช่นะครับ มีหลายกล่องเลยทีเดียวแล้วครับ กล่องนี้จะมีกุญแจหรือเปล่า โอ้พลิกดูเข้าไปถึงใต้กล่องก็ยังไม่เจอกุญแจนะครับ เอ๊ะแล้วกุญแจมันอยู่ไหนนะ ผ่านไป2กล่องก็แล้วยังไม่เจอ มาดูกล่องที่3ครับ กล่องนี้จะมีกุญแจหรือเปล่า เปิดออกมา ก็ดูเหมือนจะยังไม่เจอนะครับ กล่องเยอะจริงๆเลยนะครับเนี่ย เขาวงกตก็ว่างงแล้ว ยังต้องหากุญแจในกล่องอีกแล้วครับ ซุปเปอร์ฟันน้ำนมของเราจะไหวหรือเปล่า ทุกคนเอาใจช่วยด้วยนะครับ และตอนนี้ดูเหมือนจะเจอกุญแจแล้วล่ะครับ ทันทีที่เจอกุญแจก็รีบพุ่งตัวหาทางออกจากเขาวงกตครับ ออกมาได้แล้ว วิ่ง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 ไปต่อที่ปลาไหลเลเซอร์ มุดดีๆนะครับ อุ้ย โดนช็อตบ้างหรือเปล่าครับเนี่ย ผ่านมาได้อย่างสวยงามนะครับ คราวนี้ก็ต้องโชว์พลังแขนครับ จะต้องโหนตัวข้ามสระน้ำอันนี้ไปให้ได้ ฮึบ ฮึบ โอ้โห ดูสีหน้าท่าทางมุ่งมั่นมากๆครับ ฮึบ อึบ ฮึบ โอ้โห แข็งแรงมากๆ ผ่านมาได้แบบไม่มีปัญหาเลยนะครับ คราวนี้ก็ต้องทรงตัวบนแผ่นไม้ขนาดเล็กครับ ชิวๆนะครับ ดูเหมือนจะไม่กังวลอะไรเลยครับ ผ่านมาได้แบบสบายๆ และคราวนี้แหละครับ จะต้อง ไต่บันไดครับ เป็นบันไดที่วางอยู่ในแนวนอนแบบนี้นะครับ ลักษณะของการปีนเนี่ยดูเหมือนไม่ง่ายนะครับ แต่ก็ไม่ยากเกินไปสำหรับซุปเปอร์ฟันน้ำนมคนเก่งของเรา
เอามาเลยครับ โอ้ ได้ไหมเอาไอคิวไขให้พี่มีหน่อย โอ้โหได้แล้วอ้าวฉลามมาพอดีเยี่ย กลัวฉลามกลัวฉลามโอ้โหเป็นไงแท็กหน่อยเป็นไงบ้างครับสนุกไหม โอ้อาโบกมือบ๊ายบายพี่หลามหน่อย โยโย่ ภารกิจวันนี้เป็นยังไงบ้างครับไอคิวมาช่วยพี่หมีจากการโดนกับดักทั้งหมีฉลามปลาไหลเลเซอร์แถมยังเจอเต่ายักษ์ขอบคุณสำหรับวันนี้ยินดีที่ได้รู้จักเย้ แล้วเจอกันครับเด็กๆบ๊ายบาย วู้ โอ้โหโอ้โห
มาพวกเรามาเล่นเกมด้วยกัน เกมสนุกสุขสันต์อะไรหายไป
ของวางอยู่บนโต๊ะเต็มไปหมด
เราจะให้เวลาเพื่อนๆดู 20 วินาที
แล้วเราจะเอาของออกไป1ชิ้น เพื่อนๆต้องตอบให้ได้ว่า
อะไรหายไป
อะไรหายไป
กรรไกร
ตอบถูกกันหรือเปล่าครับ
เยี่ยม ไว้มาเล่นเกมด้วยกันใหม่นะครับ
สระอะ สระอะ
เอาละครับเด็กๆได้เวลาลุกขึ้นมาเต้นให้สนุกกับพี่หมี
และพี่เอ
เรามาเริ่ ริ่มจากท่า warm up กันก่อนเลย
หนึ่งสองสามปูไต่ ปูไต่ ปูไต่และปูไต่
พี่เอ็มครับวันนี้เราจะมาเต้นด้วยกันกับสระอะไรครับพี่เอ็ม
สระอะค่ะ
สระอะจะมีคำว่าอะไรบ้างตั้งใจฟังแล้วเต้นตามนะครับเด็กๆ
หนึ่งสองสาม สันหลังขยันปัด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 
โอ้แค่ท่าแรกก็สนุกแล้วนะครับคราวนี้ตั้งใจฟังท่าที่2ให้ดีๆนะครับ
หนึ่งสองสาม สับผักนั่งฝันสับผักนั่งฝันสับผักนั่งฝัน
สับผักนั่งฝัน โอ้เป็นสองท่าที่สุดยอดมากๆคราวนี้ตั้งใจฟังและเต้นตามท่าที่3ให้ดีๆนะครับ
หนึ่งสองสามจับมัดฟันฉับจับมัด
ฟันฉับจับมัด ฟันฉับ จับมัด ฟันฉับโอเคครบ3ท่าแล้วคราวนี้เรามารวมทุกท่าให้อยู่ในรอบเดียวเลยนะครับ
หนึ่งสองสาม
ปูไต่ ปูไต่ ปูไต่และปูไต่สันหลังขยันปัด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 สับผักนั่งฝัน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 จับมัดฟันฉับจับมัด ฟันฉับจับมัด ฟันฉับจับมัด ฟันฉับปูไต่ปูไต่ ปูไต่และปูไต่โอ้วันนี้สนุกสุดๆไปเลยเอาไว้มาเต้นด้วยกันใหม่ครับเด็กๆ
เราคือคนดัง เราคือคนดี เราอยู่หลายที่ กับคุณพี่พยัญชนะ สระคือเราสระอะสระอาสระอิสระอีสระอึสระอือสระอุสระอู ลองใช้พวกเราดู เราต้องอยู่กับพยัญชนะสระอะสระอาสระอิสระอีสระอึสระอือสระอุสระอู ลองใช้พวกเราดู เราต้องอยู่กับพยัญชนะ ก็เจอกับอะ ก็อ่านว่ากะ กออะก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 ็เจอกับอา ก็อ่านว่ากา กออาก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 า สระอะ สระอาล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 า ยังมีคนดัง ยังมีคนดี พอกันนะวันนี้ อารมณ์ดีแล้วค่อยมาดูตอนต่อไปสวัสดี
เวลาแข่งขันเราต้องประชันฝีมือ ตั้งใจแข่งขัน สู้กันสุดกำลัง เก่งกว่าก็คือชนะ สู้ไม่ได้ก็คือแพ้ มีแพ้มีชนะ เป็นเรื่องธรรมดา ชนะก็ดีใจ